คนนี้ก็มีหัวใจ ไม่ใช่เป็นแค่เศษบางๆ ลองหันกลับมามองฉันบ้าง แล้วเธอจะรู้ว่าฉันคิดอย่างไร ฮูไป รักไม่กลับไม่มา ทิ้งฉันเอาไว้ตรงนี้ได้ยังไง ทำไมเธอต้องทิ้งฉันเอาไว้ ในใจเธอเห็นฉันเป็นอะไร โอ้โห เป็นได้แค่เศษบางๆที่ปลิวออกไป เป็นได้แค่เศษในใจเธอเรื่อยมา จะมีการเปลี่ยนบ้างไหมให้เธอเป็นเศษมา มันลองมาเป็นเศษว่างเปล่าที่ฉันคนนี้ต้องพบต้องเจอ โอ้โหเศษว่างเปล่า Hey, hey, hey.